แค่จับพลอยตอนซื้อพลอยแบบนี้ก็อาจทำให้คุณโดนหลอกได้ พบกับรายการ Sparkest Insider เจาะลึกทุกเรื่องพลอย EP 3 วันนี้มาดูวิธีการจับพลอยให้ดูเป็นมือโปรกันครับ ก่อนอื่นเลยผมแนะนำให้กด save คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ในการซื้อขายพลอยแน่นอนครับว่า ก็จะมีคนที่ทั้งดูพลอยแบบมืออาชีพ กับบางคนที่อาจจะยังดูไม่ชำนาญเท่าไหร่ครับ ซึ่งคนที่ขายพลอยมืออาชีพนั้นเขาก็มักจะมองออกว่าลูกค้าที่กำลังซื้อพลอยของเขานั้นมีความเชี่ยวชาญแค่ไหน ซึ่งก็มองได้หลายอย่างครับ ตั้งแต่คำศัพท์ที่ใช้พูดเกี่ยวกับพลอย พลอยเม็ดที่เลือก หรือแม้กระทั่งวิธีการจับพลอยตอนดูพลอยครับ ในบางครั้งหากคนขายรู้ว่าเราเป็นมือใหม่ ก็อาจจะทำให้เราโดนโกงราคาได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่คนขายทุกคนที่อยากจะโกงราคาเรา แต่อย่างน้อยถ้าเราดูเป็นมืออาชีพและชำนาญ ก็มีโอกาสที่จะโดนโกงราคาหรือว่าถูกหลอกน้อยลงครับ เพราะคนที่เอามาขายเราก็จะเกรงใจเรามากขึ้น เพราะคิดว่าเราดูพลอยเป็นหรือว่าเป็นพลอยนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจับพลอยให้ดูมืออาชีพ ซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีประสบการณ์และดูพลอยไม่เป็นเลย การดูพลอยแบบนี้ก็จะทำให้คุณดูมืออาชีพมากขึ้นครับ อุปกรณ์ดูพลอยก็มักจะมี 2 อย่าง ก็คือ loupe หรือว่ากล้องกำลังขยาย แล้วก็ที่คีบพลอยหรือว่า tweezer ครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการแบบมืออาชีพ เรามาดูวิธีที่มือใหม่มักจะใช้ดูกันครับ ปกติแล้วมือใหม่มักจะดูพลอยส่องพลอยแบบนี้ครับ ก็คือเอา loupe วางไว้ไกลๆตาแล้วก็จับพลอยแบบนี้ดูพลอยแบบนี้ครับ ซึ่งใช่ครับ ผมเองก็เคยดูพลอยแบบนี้เหมือนกัน แต่วิธีการดูแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่แค่อาจจะส่องได้ไม่ชัดทำให้คนดูพลอยมืออาชีพส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้กัน ทีนี้มาดูวิธีการจับพลอยดูพลอยแบบมืออาชีพกันบ้าง ผมขอเริ่มจากวิธีการจับ tweezer ก่อนนะครับ เริ่มจากใช้มือข้างที่ถนัดหงายมือเข้าตัวเอง แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วที่เหลือจับตามลงมาแบบนี้ครับ โดยวิธีการจับแบบนี้ก็จะสามารถทำให้เราสามารถหมุน tweezer ได้ เอาไว้พลิกพลอยหมุนพลอยตอนส่องพลอยครับ หลังจากที่จับ tweezer ได้แล้ว ก็มาถึงวิธีการคีบพลอยครับ ในการคีบพลอย เราก็มักจะใช้ที่คีบคีบตรงขอบพลอยหรือว่า girdle ของพลอย เพื่อใช้ในการส่องหน้าพลอยกับก้นพลอยให้ชัดนะครับ โดยวิธีการคีบที่ง่ายที่สุดก็คือใช้ tweezer เขี่ยพลอยให้คว่ำแบบนี้ก่อน แล้วค่อยใช้ tweezer คีบตรงขอบพลอยขึ้นมานะครับ โดยในบาง tweezer ก็จะมีร่องตรงที่คีบแบบนี้ ก็แนะนำว่าให้คีบโดยที่ร่องนี้หนีบตรงขอบพลอยพอดีครับ ถ้าทำแบบนี้ก็จะลดโอกาสที่พลอยจะเด้งหลุดออกไปตอนคีบได้ครับ ถัดมาวิธีการจับกล้อง จริงๆจะจับแบบไหนก็ได้ครับตามที่ถนัดเลย และเมื่อคีบพลอยแล้วก็ถือกล้องแล้ว ให้เอากล้องไว้ใกล้ๆตาข้างที่ถนัด แล้วเอาพลอยมาไว้ใกล้ๆกล้องแบบนี้ครับ จากนั้นก็ค่อยๆหาโฟกัสของกล้องไป ขยับเข้าขยับออกเล็กน้อย ถ้าคุณทำทั้งหมดนี้ได้ คุณก็จะสามารถส่องพลอยได้แบบดูเป็นมืออาชีพแล้วครับ ซึ่งวิธีที่ผมสอนนี้ไม่ใช่บอกว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เพราะแต่ละคนก็มีความถนัดในการดูที่แตกต่างกันออกไป แต่วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถดูพลอยได้ละเอียดแล้วก็ดูเป็นมืออาชีพครับ ถ้าคุณดูเป็นมืออาชีพแล้ว ก็จะลดโอกาสในการถูกโกงราคาหรือว่าถูกหลอกครับ ซึ่งก็ไม่ใช่คนขายทุกคนที่อยากจะโกงราคาหรือว่าหลอกเรานะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจากประสบการณ์ของผม แต่ในท้ายที่สุดการดูเป็นมืออาชีพก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง เพราะการที่เรามีความรู้และซื้อกับคนที่ไว้ใจได้ก็จะปลอดภัยที่สุดครับ ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากรู้insight เกี่ยวกับเรื่องพลอยเรื่องไหนอีกคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ